โอเคต้องขอ กราบสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาแจกมอดเมาส์นะอย่างเงี้ย มันทำได้หลายอย่างเลย ดูกันทำอะไรได้บ้าง อันนี้มันเป็นเว็บพูที่ผมใส่มาเพิ่มนะ มันปรับสีได้ด้วย อย่างแรก เอาครับนะ สมมุติเราเอาบล็อกที่ อย่างเช่นมันมีเสียนใช่ไหมบล็อกทองอ่ะมันจะลากได้นะคุณ ปฏิดปต่อกัน แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งมัน ดับก่อนนะดิ นี่เราพอเราหยิบมาแล้วใช่ไหมมันก็ลากได้เลย หรือว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตมาแล้วหรือว่าเป็นเพราะมอดผมนะเพราะว่าผมก็ เพิ่งรู้นั่นแหละว่ามันทำอย่างนี้ได้ นั่นแหละ มีแค่นี้แหละ มันน้อยมากแล้วที่หายหน้าหายตาไปนานเพราะว่า ผมไม่มีคลิปจะลงนะง่ายๆเลย เมาส์มันจะใหญ่ไปหน่อย ส่วนคลิปหน้าใครอยากให้ผมสอนแบบ ปรับมุมมองอะ ทุกคนมาบอกผมได้เลย ผมจะมาสอนทำเกมนะ แล้วก็สอนแบบทำให้มันคอมอะมีอย่างเงี้ยเมาส์ไอ้แป้นตรงกลางเงี้ย โอเคแค่นั้นแหละบ๊ายบาย บายนะทุกคน